สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่กับแอดมินหางแดงขั้นเทพเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการวางโค้ด สำหรับ Radio Control วี สี่ ของเรานะครับ ครับเริ่มแรกก็เข้าไปใน Directory ที่เราอัพ ตัว Radio เข้าไป เนี่ยผมเอาไว้ตรงนี้นะครับ กึ๊บเข้าไป ไปที่ Template ครับ Folder Template เลือก Template ที่เราต้องการนะฮะก็มีอยู่ สี่ แบบ ผมจะสาธิต เวอร์ชัน ของ อ่า ตัวนี้นะฮะ เป็น แซด สอง ก๊อปมาครับ ก๊อป ยู อาร์ แอล จากหลังจาก public เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก๊อปมาครับ จากนั้นเรียกเว็บที่เราทำการอัปโหลดลงไปนะครับ เติมต่อลงไปนะฮะก็คือ directory ที่เราอัพไว้นั่นเอง ปึ๊บ ผมจะลอง เอาตัวนี้ไปโชว์หน้าเว็บนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อันดับแรกที่เราจะต้องทำโค้ดนะฮะก็คือ จะใช้โค้ด iframe ในการ เรียกไปโชว์หน้าเว็บนะฮะก็คือ ให้มาคลิกที่ free code ตรงนี้ฮะสำหรับตัวนี้ ก็คือ แซด สอง ตัวนี้จะมี free code ตรงนี้ก็คือ จะเข้าหน้าโค้ดนะฮะ หรือว่าเวอร์ชันอื่นก็จะมี เมนูแถวๆนะฮะมีการแจกโค้ดอยู่ก็คือ เอาส่วนตรงนี้เป็นต้นแบบ ครับคลิกเข้าไปเลย แล้วก็ก๊อปเอาโค้ดพื้นฐานออกมานะฮะ ผมก๊อปปี้ออกมานะฮะ แล้วก็ปิดหน้านี้ไปครับ จากนั้นนำโค้ดนะครับไปวางที่ Dreamweaver ก็ได้นะครับ เพื่อจะได้เห็น Object ในรูปแบบของ อ่า เป็นรูปร่างเลยนะครับที่เราจะไปวาง เมื่อกี้ปิดหน้าเมื่อกี้ไปขอโทษทีครับ ต้องเปิดไว้อยู่นะฮะ แซด สอง นะฮะตัวนี้ copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้มาก่อนนะครับ จากนั้นก็ปิดเลย ครับในส่วนของ iframe ตัวนี้ก็จะมีการเรียก เรียกเอาหน้าที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะฮะจากหน้านี้มา นี่นะฮะ ให้แก้ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ก็คือเขาจะเรียก เพจหน้านี้ครับมาแสดงในส่วนของ iframe นะครับ จากนั้นนะครับ Copy แล้วครับ iframe Copy ไว้ ผมจะทดสอบเอาไปวางในหน้าเว็บ ซึ่งเป็นเว็บบอร์ด Disqus นะครับเวอร์ชัน Next หนึ่งจุดห้า จะวางในรูปแบบ ดี ไอ วาย นะคลิก ดี ไอ วาย ออกมานะฮะ คลิกเมนู ดี ไอ วาย นะฮะแล้วก็มาที่เพิ่มเฟรมนะครับ จากการเพิ่มเฟรมเสร็จนะครับ คลิกที่เฟรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากนั้นกดที่แก้ไขเป็นเมนูสีแดงนะครับ กดที่ชื่อครับ ลบออกครับ ชื่อลบออก กดที่ตกลง จากนั้นนะครับ มาที่เมนูสีแดงเหมือนเดิม กดไปที่รูปแบบครับ แบบกำหนดเองนะครับ ไม่มีเส้นขอบเฟรมนะครับ คลิกไปเลือกนะฮะ กดตกลงนะฮะ จากนั้นมาเพิ่มโมดูลกันนะฮะ คลิกที่ เอช ที เอ็ม แอล นะฮะ เอช ที เอ็ม แอล เสร็จนะฮะ เลือก CODE เอช ที เอ็ม แอล ครับ ลากมาวาง ปาบลงไป กำหนดชื่อโมดูล อ่า อ่า โอเค ช่างมันนะฮะ เรามาเลือกที่แหล่งข้อมูลนะครับ เป็น CODE เอช ที เอ็ม แอล วางที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ครับ เป็นรูปแบบ iframe มา วางครับ กดตกลง นี่ฮะ กดตกลง กดบันทึกครับ เรามาดูผลกันว่าจะเป็นยังไง อ่า บล็อกเรดิโอของเราก็จะมาอยู่ทางหน้าเว็บแล้วนะฮะ ก็ใช้งานได้ปกติครับ สมมุติเราเรียก CODE ตรงนี้ ฟืบ ก็มานะฮะ ตามที่เราเรียก อ่า พอเล่นผ่านวินอง Winamp นะฮะ ขอพงขอเพลงก็มาหมดนะฮะ นี่ฮะ สำหรับการ add นะฮะ add CODE ลงไปที่ ดี ไอ วาย ก็มีเพียงเท่านี้ สำหรับครั้งหน้าก็ถ้ามีโอกาสนะฮะ หรือว่ามีสิ่งดีๆจะ นำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ก็ จะเอามาแบ่งปันอีก สำหรับวันนี้ แอดมินหางแดงขั้นเทพก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ